ต้องมีเล่มใหญ่ๆเล่มเนี้ยที่การประชุมครั้งที่แล้วได้ชี้แจงไปแล้วว่าระเบียบการใช้เงินระเบียบการประชุมอะไรต่างๆหรือว่าด้วยข้อกำหนดอะไรต่างๆที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย ควรรู้นะครับแล้วก็ให้ปฏิบัติตามระเบียบโดยเคร่งครัดนะครับจะได้รู้ไปพร้อมๆกันเนี่ยนะครับ ในการประชุมครั้งนี้นะครับเป็นการประชุม พิจารณารับร่างในวาระนี้เนี่ยนะผมขออนุญาตทำความเข้าใจว่า ที่มาที่ไป ของมันเนี่ยนะครับเราจะต้องทำอะไรบ้าง นะครับ ในช่วงแรกเนี่ยนะทาง เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปสู่เรื่องของตรงนี้ก่อนนะครับ หมวดที่1นะหน้ามันนี้บอกนะครับก็ นะเรื่องของอำนาจหน้าที่ของเจ้าหน้าที่งบประมาณ นะครับข้อ8ให้เจ้าหน้าที่งบประมาณมีอำนาจหน้าที่จะทำงบประมาณข้อบัญญัตินะปฏิบัติการอื่นตามที่กำหนดไว้ในระเบียบ นะครับนี้อำนาจหน้าที่งบประมาณของเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับ ก็จะให้หน่วยงานของการจัดทำงบประมาณรายรับรายจ่ายประมาณการรายจ่าย นะครับให้หัวหน้าหน่วยงานคลังรวบรวมรายงานการเงินและสถิติต่างๆนะครับของทุกหน่วยงานเพื่อใช้ประกอบการคำนวณขอตั้งงบประมาณเสนอต่อเจ้าหน้าที่งบประมาณนะครับ ให้เจ้าหน้าที่งบประมาณทำการพิจารณาตรวจสอบวิเคราะห์แก้ไขงบประมาณในขั้นต้นและเสนอต่อคณะผู้บริหารท้องถิ่น นะครับ เมื่อผู้บริหารท้องถิ่นได้พิจารณาอนุมัติให้ตั้งงบประมาณยอดใดเป็นงบประมาณประจำปีแล้วให้เจ้าหน้าที่งบประมาณ รวบรวมและจัดทำเป็นร่างงบประมาณรายจ่ายเสนอต่อคณะผู้บริหารท้องถิ่นอีกครั้งหนึ่งเพื่อผู้บริหารท้องถิ่น ได้นำเสนอต่อสภาท้องถิ่นภายในวันที่ 15 สิงหาคม นี่คือที่มาว่าในการประชุมเนี่ยเราจะต้องนะครับ ทำงบประมาณนะไม่ว่าจะเป็นประมาณการรายรับก็ดีนะประมาณการรายจ่ายก็ดีของ แต่ละหน่วยงานที่มีอยู่ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะครับเสนอให้กับผู้บริหาร และผู้บริหารเนี่ยจะต้องส่งให้กับสภาเพื่อที่จะ ขอรับ นะครับร่าง ข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ซึ่งตอนนี้เราก็ทำมาส่วนหนึ่งแล้วนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย ในการประชุมครั้งนี้นะครับที่ได้รับมาแล้วเนี่ยก็เป็นโครงการต่างๆที่แต่ละหมู่เนี่ย ได้คัดเลือกมานะส่งให้ทาง ผู้บริหารแล้ว และอีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับ ที่ยังไม่ได้ก็คือเรื่องของกลุ่มองค์กร นะครับกลุ่มองค์กรต่างๆที่มีอยู่ในท้องถิ่นอยู่ในพื้นที่ของ ในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของตำบลหนองแหนอบต.หนองแหนเนี่ย ยังไม่มีหรือมีก็แค่บางส่วน และอีกส่วนหนึ่งก็มาจากหน่วยงานของรัฐที่ขอรับเงิน อุดหนุนนะหรือสนับสนุนนี่แหละนะครับ ให้กับหน่วยงานของรัฐที่ขอมาเนี่ยมีมาแล้ว บางส่วน เพราะฉะนั้นเองในการประชุมในครั้งนี้เนี่ยนะครับ เราก็จะเปิดโอกาสให้นะ